สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นะครับคู่แรกนั้นเป็นวัชรชัยแดงเขาทรายพบกับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง ที่น้ำหนัก 135 ปอนด์ และคู่ที่2นั้นเป็นปฏักหินปากบางค้าข้าว วันนี้ป้องกันแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยกับทางด้านสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ คู่เอกของรายการวันนี้เป็นยอดขุนทัพสก.สุไหงยิมพบกับทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ที่น้ำหนัก 142 ปอนด์ และคู่ปิดท้ายรายการวันนี้เป็นคมเพชรจิตเมืองนนท์กับทางด้านเด่นพยัคฆ์ เดชเพชรสีทองที่น้ำหนัก 128 ปอนด์ นี่เป็นรายการศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ประจำวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 ครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ
มาดูมวยคู่แรกของรายการนะครับ คู่แรกวัชรชัยแดงเขาทรายกับทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ เจ้าวัชรชัยแดงเขาทรายหรือทางด้านสำออยน้อยต่อภูสุวรรณนะครับมวยตัวนี้ตีนซ้ายหนักแรง เข่าในปั้มตีรุนแรงหมัดหนักศอกคมนะครับจิตใจสู้ดี อายุ 21 ปีนะครับจากกำแพงเพชรซ้อมอยู่ที่ค่ายช.5 พยัคฆ์ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้ากำชัยพอหลักบุญ ชนะคะแนนเพชรศรีนิน แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเดชทรงวุฒิศิษย์ดร.ชาญชัย เป็นมวยปั้มตีรุนแรงนะครับ ทางด้านคู่ชกคือเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับหรือเจ้าปราบไพรีผู้กองหยัดอุดมสุขมวยจากอุบลราชธานีนะครับอายุ 25 ปี ตัวนี้ตีนขวาหนักแรงฝีมือล้วนๆครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรอดิศักดิ์ แพ้คะแนนมีโชคบางกอกไหลยนต์วันนั้นมาแทนนะครับก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นไปต่อย และมาแพ้นอกยกที่2เจ้าฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรม มวยคู่นี้นะครับสำออยน้อยหรือเจ้าวัชรชัยนี่เดินจับเดินตีตีนซ้ายหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคม ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเจอกับทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองเนี่ยจากอุบลตัวนี้ฝีมือดีเช่นกันตีนขวาหนักแรง การฟิตซ้อมดีนะครับคู่นี้ เรทเปิดมาน่าจะอยู่ทางด้าน วัชรชัยแดงเขาทรายนะครับผมอยากให้ลงทุนลองไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง ความมั่นคงดีนะครับ วางแผนการชกดีวางเกมการชกดีมีโอกาสลุ้นผ่านนะครับ หน้าเสือที่นี่ไม่เป็นรองนะครับผมชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสินทองเป็นมวยหน้ารองครับวันนี้คู่แรกเปิดหัวมานะครับ มาดูคู่ที่2นะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นน้อง12 ปอนด์ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ระหว่างเจ้าประตักหินปากบางค้าข้าวนะครับพบกับทางด้านสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ ประตักหินนี่อายุ 20 ปีนะครับจากสงขลานะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงฝีมือดีครับตัวนี้ ซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทย ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าลมโชย แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าสตังทอง ไฟสุดท้ายก็มาชนะนอกยกที่ 4 เพชรตาเสือสอวังเสือนะครับครองแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ ส่วนคู่ชกคือสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์นะครับจากกาฬสินธุ์อายุ 22 ปีครับตัวนี้ซ้ายล้วนๆ ฝีมือดีครับเก๋าเกมหนักแรง ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยกที่ 3ทรงชัยน้อยนะครับแล้วก็มาชนะนอกยกที่ 4 เพชรอันดา แล้วก็มาแพ้นอกยก4เดชพิชัยนะครับนาเวียนดามัน ตัวนี้หนักแรง หมัดหนักศอกคมเช่นกัน แต่ว่าคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ประตักหินปากบางค้าข้าว ฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธหนักแรงทุกลูกครับ ผมให้เป็นทีเด็ดวันนี้เลยนะครับประตักหินปากบางค้าข้าวเป็นมวย ชอบตัวที่ 2 ของวันนี้ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับคู่เอกของรายการยอดขุนทัพสก.สุไหงยิมกับทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์นะครับ ยอดขุนทัพนี่อายุ 23 ปีนะครับจากนครปฐม ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งตีนหนักแรงนะครับกระดูกการผ่านมวยดีปกติก็ต่อยอยู่ที่น้ำหนัก 139 140 ประมาณนี้นะครับ วันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อย 142 ปอนด์ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนยอดภูผานะครับแล้วก็มาเสมอเจ้าธงสยามนะครับ ส่วนคู่ชกคือเฮอริเคนจิตเมืองนนท์อายุ 18 ปีจากระยอง เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีรุนแรงแข็งแกร่ง แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยนี่เป็นรองยอดขุนทัพอยู่นะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าชัยสสต้อยแปดริ้ว ชนะนอกยกที่ 3 เพื่อไทยพอพนมพรวันนั้นขึ้นมาเป็นรองเยอะนะครับแต่ว่า มาเตะขาต่อยหมัดเจ้าเพื่อไทยก็แพ้นอกไปในยกที่ 3ไฟสุดท้ายก็มาชนะนอกยกที่ 2 เมืองซับนายพิษทุ่งสงนะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัด วันนี้ต่อย 142 ปอนด์เนี่ย ได้เปรียบน้ำหนักนะครับได้เปรียบน้ำหนักยอดขุนทัพเนี่ย ต่อย 139 140 อยู่เป็นประจำ วันนี้ปล่อยมา 142 เนี่ยเหมือนต่อน้ำหนักนะครับไกลๆก็เหมือนต่อน้ำหนัก แต่ว่าไม่ได้ต่อรูปร่างครับสูงยาวกว่าหนักแรงกว่า การผ่านมวยดีกว่ากระดูกดีกว่าวันนี้ ต้นๆนะครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกร่วงหล่น หรือไม่โดนเตะขายางระเบิด ท้ายๆนี่ ตีผ่านนะครับ เดินปั้มตีจับแทง ผมว่าผ่านได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ยอดขุนทัพสก.สุไหงยิม คู่ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับคมเพชรจิตเมืองนนท์กับทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับ คมเพชรจิตเมืองนนท์นี่หายไปนานนะครับต่อยครั้งสุดท้ายก็ประมาณ 19 กรกฎาคมปี 63 นะครับ เป็นมวยอาวุธหนักแรงตีนขวาเนียนนะครับตีนซ้ายหน้าก็เตะได้รวดเร็วเตะได้แรงหมัดหนักศอกคมเข่าในปั้มตีรุนแรง เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดประจำค่ายจิตเมืองนนท์อีกตัวนะครับแต่ว่าหยุดไปนาน วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องครับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง เป็นนักชก ฝีมือดีนะครับจากอุบลราชธานี ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้ายอดกตัญญูก็มาชนะนอกยกที่3เพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะครับฝีมือล้วนๆหนักแรงนะครับอายุแค่นี่16 ปีนะครับจากอุบลสูงยาวเข่าแหลม แต่ว่ากระดูกการผ่านมวย ลูกหนักลูกแรงนะครับเป็นรองคมเพชรอยู่เยอะนะครับ คมเพชรนี่เป็นมวยจากชุมพรนะครับอายุ 21 ปี ส่วนเด่นพยัคฆ์คมเพชรนี่หายไปนานครับ2 ปี กลับมาภาคนี้นะครับลองดูอีกทีนะครับหลังการชั่งน้ำหนัก ดูเนื้อตัวมาดูวันชั่ง ว่ามีเยอะไหมมีโรยหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าคมเพชรจิตเมืองนนท์มาสัก 60% เด่นพยัคฆ์สู้ยากนะครับ เด่นพยัคฆ์สู้ยาก วันนี้คมเพชรดีกว่าทุกๆแบบนะครับตีนขวาหนัก เข่าในปั้มที่รุนแรง ตีนซ้ายหน้าเตะได้เร็วนะครับ หนักแรงทุกลูกเป็นมวยที่มีอนาคตนะครับมีอนาคต ผมให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับคมเพชรจิตเมืองนนท์สรุปมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ มวยตัวนี้จากอุบลฝีมือดีวางแผนเกมการชกดีๆ ผมมองว่ามั่นคงกว่านะครับเจ้าสมอยน้อยหรือเจ้าวัชรชัยท้ายๆชอบออกทะเลชอบมียุบมีย่นนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับผมชอบไปที่ประตักหินปากบางค้าข้าวนะครับป้องกันแชมป์รุ่น112 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เก๋าเกมหนักแรงทุกลูกครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ครับ ส่วนเพื่อนของรายการครับยอดขุนทัพสกสุไหงยิมวันนี้ถ้ายางไม่ระเบิด ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกร่วงหล่น ท้ายๆการผ่านกระดูกการผ่านมวยดูดีกว่านะครับน่าจะเอาตัวรอดได้อีกตัว ส่วนคู่สุดท้ายของรายการนะครับคมเพชรจิตเมืองนนท์ ตัวนี้ถ้ามาสัก16สัก 60% นะครับ อาวุธหนักแรงกว่าเก๋ากว่า ความเป็นมวยดีกว่าผมให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับคมเพชรจิตเมืองนนท์ และขอกราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับผมขอแนะนำ ลายพักยกแบบอัตโนมัตินะครับ @PK24 นะครับที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ @PK24 การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน นำเอาสิ่งดีๆจากตรงนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ ในการหาเงินหาทองไปเลี้ยงครอบครัวนะครับขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ